เฮ้ยคุณ
คุณเป็นใครอะ
คงจำผมไม่ได้หรอกแต่คุณคงจำกระดาษใบนี้ได้นี่ครับกระดาษแผ่นนี้นะครับผม
สัญญายืมเงิน
หยุดส่งของมีค่ามาเธอยังไม่อยากตาย
อย่าทำอะไรหนูเลยนะอย่าทำอะไรหนูเลยนะ ตอนนี้ในตัวหนูมีอยู่แค่นี้เอาไปใช้ก่อนเลย
ผมไม่อยากทำแบบนี้หรอก แต่ลูกสาวผมป่วยอยู่โรงพยาบาล ผมจำเป็นต้องใช้เงินขอโทษด้วยครับอย่าแจ้งตำรวจนะครับ
แบบนะ ในบัตรเนี้ย มีอยู่50,000ลุงเอาไปช่วยเหลือชีวิตลูกสาวก่อนนะ แล้วก็เขียนใบสัญญายืมเงินไว้ อย่าทำแบบนี้นะ จะได้รู้ไว้ลุงอะไม่ใช่โจรนะ
ครับ ขอบคุณครับผมจะคืนเงินให้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ แล้วลูกสาวลุงเป็นไงบ้างคะ
ก็หายดีแล้วครับขอขอบคุณคุณมากครับผม
อ๋อ ยินดีด้วยนะ
ครับคุณเดี๋ยว ในบัตรนี้มีเงินอยู่50,000และนี่คือเงินที่มอบให้คุณเพื่อเป็นการขอบคุณครับผม
บัตรเนี้ย
ครับ
หนูเก็บไว้นะ เงินหนักไม่ต้องแล้ว ดูแลลูกสาวดีๆนะ